เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
Lakoi DotA2 สวัสดีครับ คลิปก้าวตาม 9K คลิปนี้มาพบกับ Templar Assassin by Miracle นะครับ ก็เอามาจากเกมที่ดูเด็ดเผ็ดมันในทัวร์นาเมนต์ Kiev Major เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือทีม Liquid เจอกับ Newbee นะครับในเกมที่ 2 หลังจากที่ Newbee เอาชนะไปได้ในเกมแรก แล้วก็เกมนี้ Miracle โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวทางการเล่นฮีโร่ตัวนี้ให้เทพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สกิลติดตัวที่เป็นสกิลที่โดดเด่นมากๆของ Templar Assassin ก็คือสกิล Psyblade นะครับ ซึ่งจะทำ damage ทะลุไปหา unit ที่อยู่ด้านหลังตัวที่เราโจมตีเห็นเส้นนี้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกเลยเวลายืนเลนของ Templar เนี่ยคือพยายามหมุนตำแหน่งตัวเองตลอดเวลาเพื่อเล็งเวลาเรา last creep หรือว่าเรายิง creep เนี่ยให้มันชิ่งไปโดนฮีโร่ด้วย จากเห็นได้ว่า Miracle จะทำตลอดนะครับในการโยกตัวเนี่ยเพื่อจิ้ม creep ให้มันทะลุไปหา Ember เห็นไหมครับเนี่ย Ember โดนจิ้มไปทำให้ฮีโร่ที่เป็นฝั่งตรงข้ามของ Templar Assassin เวลาเจอในเลนนะครับก็ต้องตำแหน่งตัวเองให้ดีเหมือนกัน ระวังอย่ายืนระหว่าง creep ตอนที่ Templar เขายิง creep นะ วิธีเล็งก็คือมันก็จะเป็นเส้นตรงนั่นแหละ ไปทางด้านหลังของตัวที่เรายิงอะนะ ใช้ได้ทั้งการต่อฮีโร่ในเลน แล้วก็เป็นสกิลหลักของ Templar เลยที่ทำให้ฟาร์มเร็วมากในช่วงต้นถึงกลางเกมนะ จริงๆเร็วทั้งเกมแหละ แต่มันมีผลมากๆช่วงต้นถึงกลาง การอัพสกิลนะครับ ก็เลเวล1มาก็อัพ Psyblade นำมาก่อนเลยนะ เพื่อให้ได้การตีชิ่งไปข้างหลังใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้อัพ Reflection นำเลเวล7ก็คือเต็มเลเวล4เลย เป็นสกิลที่ดีมากๆของ TA อีกอันนึงนะครับ ก็คือสามารถบวก damage เป็นจำนวนครั้งที่เราโจมตีนะ แล้วก็บล็อก damage ที่เข้ามาได้ด้วย เป็นสกิลหากินของ Templar ที่ทำให้ last creep ในเลน แล้วก็ยืนเลนได้เป็นมิดแข็งแข็งยืนเลนแข็งตัวหนึ่งเลยอะเพราะว่า Reflection เนี่ยแค่เลเวล2เนี่ยบวก damage 40 ต่อครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากในช่วงต้นเกม คือคุณคิดดูแล้วกันว่าต้นเกมเนี่ย damage 74 Ember 60 เนี่ย คือบวกไป 40 เนี่ยเท่ากับบวกไปเกือบ 2 เท่าเลยนะ แล้วถ้าคุณเลเวล5เมื่อไหร่มี Reflection level 3เนี่ย damage บวก 60 คืออะไร เหมือนได้ double damage อะเหมือนยิง creep แบบ double damage ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นช่วงยืนเรียนก็อย่าลืมใช้ประโยชน์จากจุดนี้ให้คุ้มนะครับ โดยการกด Reflection Last Creep เรื่อยๆนะ แล้วก็ที่ Miracle เขาออก Ring of Aquila มาเนี่ย เพราะว่าอยากจะได้mana regen เพิ่มด้วยนะ บวกกับเป็นไอเทมที่บวก damage เยอะมากๆในช่วงต้นเกมนะ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ออก Bottle เห็นฮีโร่ที่เล่น mid ส่วนใหญ่ออก Bottle กัน สาเหตุเพราะว่าเกมเนี้ยถ้าสังเกตตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะเลือดของ Miracle อะลดไม่เยอะ ด้วยความที่เจอกับ Ember Spirit ซึ่งเป็นตัวตีใกล้ ทำให้เขาไม่ได้โดนต่อเลือดบ่อยๆครับ ไอ้ Bottle เนี่ยก็เลยไม่มีความจำเป็นนะ เลยไปออกเป็น Aquila เลย แล้วก็ Brightstone เพื่อเพิ่ม damage แทนนะ เกือบได้ Sand King นะครับ stun เข้ามาสวยเลยแล้วก็ Miracle พลาดท่าโดนฆ่าไปก่อน ทีม Newbee นำไป 2-0 นะครับ สังเกตที่สกอร์ creep นะครับ ตอนนี้ TA กับ Ember สูสีสูสีกันอยู่นะ ที่ประมาณ 30 กว่าตัวนะ skill กับดักของ Templar Assassin นะครับ ก็จะสามารถใช้วางตรงจุด rune เพื่อช่วยดู rune ได้นะ แล้วก็มองฮีโร่ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ จุดอื่นๆที่วางกับดักไว้ได้ เช่นในซอกป่าทั้งหลายแหละ เวลาที่เราดันป้อมเนี่ย เดี๋ยวช่วงเกมเนี่ยจะเห็น Miracle ทำบ่อยเลย แล้วผมจะเอากล้องไปดูให้เห็นเลย คือเวลาดันป้อมเนี่ยเขาจะวางกับดักตรงจุดที่ศัตรูจะสามารถ warp มาได้ ซึ่งปกติแล้วจะอยู่นอกสายตาของฝั่งที่ดันนะ แล้วก็มาดูการฟาร์ม Ancient นะครับ โดยใช้กับดักช่วยนะ สังเกตว่าการระเบิดกับดักเนี่ยมันทำให้ creep เดินออกมาช้าลง แล้วก็การกด Reflection ช่วยเพิ่ม damage ตอนตีเนี่ยทำให้การฟาร์ม Ancient เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย เป็นหนึ่งในฮีโร่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่ฟาร์ม creep กลุ่มใหญ่สุดของเกมได้ตั้งแต่เลเวลยังไม่มากนะ ได้เงินเยอะมากนะครับเมื่อกี้ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ง่ายนะครับสำหรับ TA เพราะว่ามี skill ที่เผา Reflection ได้อย่างรวดเร็วถึงหลายๆ skill ด้วยกันอย่างเช่นโล่ Flame Guard ของ Ember นะครับ แล้วก็Blade Fury ของ Juggernaut แต่แน่นอนครับว่า Miracle มีวิธีแก้ทาง skill เหล่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูกันในช่วงท้ายเกมว่า Miracle ทำยังไงนะ ในการแก้ทาง skill ที่เผา Reflection เห็นไหมครับ ในการใช้ skill ตีทะลุนะ ในการช่วยดัน creep ในเลนเร็วขึ้นนะ คืออัดทีเดียวโดนทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้นะ เดินไปเล็งยิงข้างๆ creep ตีใกล้นะครับ 10 นาทีผ่านไปนะครับ Miracle ยังไม่ได้ไปเลนไหนนะครับ ฟาร์มอยู่เลน mid อย่างเดียวจนตอนนี้เลเวล9แล้ว แล้วถ้าสังเกตที่ last hit จากที่ผมให้สังเกตช่วงต้นเกมจำได้ไหมครับ วิธี Templar กับ Ember เนี่ยจะเท่าๆกันอยู่นะ แต่พอ Ember level 6เนี่ยเขาเริ่มไป gank เลนข้างมากขึ้นนะ เริ่มเดินไป gank เลนล่างทำให้ตอนนี้ Miracle last hit นำขึ้นมาเป็นที่ 1 แล้วนะ แล้วก็ได้เลนแบบสบายเลยดันป้อมเกือบแตกแล้วนะครับ เลือดลดไปเหลือแค่1ใน 4 อย่าลืมนะครับ เวลาเล่นตัว mid ที่เน้นฟาร์มแบบ TA เนี่ย ถ้าเกิดศัตรูไม่อยู่ในเลน ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ดันป้อมแหลกไปเลยนะ ยิงป้อมเหมือน Miracle ยิงป้อมเมื่อกี้ครับ ก็เกิดการ fight กันขึ้น แต่ว่าตอนนี้ TA ยังอาจไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ดูจากไอเทมที่ ไอเทมหลัก Desolator ยังไม่มานะครับ Miracle ก็เลย ยังไม่เข้าลึกมากนะ ทำไม TA ถึงออก Power Treads ใน patch แรก ๆ ที่เราเห็นน่ะ TA อ่ะมักจะออกเป็น Phase Boots นะถ้าช่วงที่แบบ TA เพิ่งฮิตอะไรเงี้ย ผมก็เคยเล่น TA ออก Phase Boots เหมือนกัน ช่วงหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็น Power Treads เพราะอะไร เพราะว่า มันได้ Attack Speed ทำให้ TA ฟาร์มเร็วขึ้นอ่ะ คือช่วงแรกคนมอง TA ว่าเป็นตัวแบบ เป็นตัว gank เป็นตัวทำ damage อะไรเงี้ยนะ แต่ยังไม่มีใครเห็นถึงจุดเด่นจริงๆ คือการฟาร์มเร็วมากจากสกิล Psy Blade ซึ่ง มันเป็นสกิล cleave 100%อ่ะ มันตีกระจาย 100%อ่ะ มันไม่มีสกิลแบบนี้นะ อย่าง Battle Fury หรือ Sven อย่างเงี้ย เวลาตีกระจายมันจะกระจายประมาณครึ่งครึ่งใช่ไหม แต่สกิลของ TA เนี่ยมันคือเวลามันจิ้มอ่ะ มันจิ้มเต็มๆเลยนะ เพราะฉะนั้น TA เลยเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากนะ พอคนเริ่มเห็นจุดเด่นตรงเนี้ย เขาก็ไปออก Power Treads เพื่อให้ตีเร็วขึ้นเพื่อฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ Power Treads ทำได้คือประหยัด mana การใช้ Refraction ในช่วงเนี้ยช่วงต้นเกมช่วงฟาร์มเนี่ย เพราะว่า Refraction เป็นสกิลที่ใช้ตลอดนะ เพราะว่ามันบวก damage ใช่ไหมใช้ฟาร์ม creep และถ้าสังเกต Miracle จะเปลี่ยนสี Power Treads ก่อนใช้ Refraction บ่อยมากนะ คือเปลี่ยนเป็น Int ก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็น Agi เนี่ยครับ เปลี่ยนสีละ เปลี่ยนกลับ เห็นไหมครับ ก็ให้เห็นชัดๆนะครับว่าทำได้นะเพื่อประหยัด mana ให้ใช้ Refraction ได้หลายรอบมากขึ้นก่อนที่ mana จะหมด
Dire's bottom tower is under attack.
ทำทุกครั้งเลยนะครับ แทบทุกครั้งเลยนะ ช่วงฟาร์มนะ จุดมุ่งหมายของ Templar ช่วง 15 นาทีแรกเลยนะครับ ก็คือเอา Desolator มาให้ได้เร็วที่สุดนะ Desolator อันดับแรกนะ คือมันเป็นไอเทมที่ครบเครื่องมากสำหรับ TA เพราะว่า ได้มาปุ๊บ ฟาร์มเร็วขึ้นอีกนะ เพราะอาจคีไม่กี่ทีตายละ ค่าฮีโร่นี่ยิง 2-3 ทีตายนะ ช่วงที่เพิ่งได้ แล้วก็ที่สำคัญคือยิงป้อมแรงขึ้นด้วย ยิงป้อมดันป้อมเร็วขึ้นด้วย ซึ่งมันเหมาะกับ meta ตอนนี้มากๆเลย ก็ตอนนี้ได้ Desolator มาแล้วนะครับ ประมาณ 14 นาทีกว่าๆเองนะ ช่วงนี้นะครับคือ power spike อันใหญ่เลยนะ คือ timing ของ TA เลยนะ คือช่วงที่สกิล1คุณเต็ม สกิล2คุณเต็ม แล้วคุณเพิ่งได้ Deso เนี่ย คืออัดแรงแบบ คุณอัด 2-3 ทีฮีโร่ตายอ่ะ ยิ่งมีสกิล2ยิงไปด้วยนี่บวกโบนัส damage อีกนะ
Dire's top tower is under attack.
แต่ดูนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าทีมของ Miracle เนี่ย ทีม Liquid เขาไป
Dire's top tower is under attack.
เหมือนกับ smoke ไป fight กันแต่ว่าตัว Miracle เองเนี่ยก็ยังเน้นฟาร์มอยู่นะ ยังเน้นฆ่า creep เน้นดัน
Radiant's middle tower is under attack.
เลนกลางอยู่ ไม่ได้เดินตาม smoke เข้าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วดูเผินๆเหมือนปล่อยเพื่อนตายนะ แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของทีม Liquid ตอนนี้คือสร้าง พื้นที่ให้ Miracle กับ
Radiant's bottom tower is under attack.
Spectre ฟาร์มนะครับ
Illusion. Middle tower has fallen.
ก็ดู fight นี้นะครับ เป็น fight แรกของ Miracle เลยก็ว่าได้นะ หลังจากได้ Deso นะ skill Deflection นะครับ กดให้ติดตัวไว้ตลอดเวลานะ อย่าให้ไม่มี cooldown เลยนะ ต้องให้มัน cooldown ตลอดเวลานะ skill หนึ่งนะ แล้วคอยสังเกตชาร์จไว้เสมอ ถ้าชาร์จหมดเนี่ยให้เดินถอยออกมาเลยนะ เพราะว่าตายง่ายมากถ้าเราไม่มีชาร์จ Deflection สังเกตว่าจาก Desolator เนี่ยอัดไม่กี่ทีเองนะ Juggernaut หายไปเลย Juggernaut เนี่ยแพ้ทางฮีโร่ที่อัดเจาะเกราะแบบนี้แหละ เพราะว่า
Has been.
ตัว Juggernaut เองเขาเกราะไม่ได้เยอะ แล้วตอนกด Blade Flurry เนี่ย มันไม่โดนเวทไง แต่ว่าเวลาโดนตีกายภาพอะโดนเต็มๆเลย แล้วป้องกันตัวไม่ได้ด้วย อย่างตอนเนี้ย TA เพิ่งได้ Deso เนี่ย ถ้า Juggernaut เข้าไปชิด TA เนี่ย คือตายได้เลยอะ <laughs> ก็ดูนะครับว่าฟาร์มได้ต่อเนื่องมากแค่ไหนนะ แต่ผมแนะหมายเหตุนิดนึงนะสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะ ถ้าเอาไปเล่นตาม ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ Deso เร็วแบบนี้นะ 15 นาที อาจจะช้ากว่านี้ 2-3 นาทีไม่เป็นไร เพราะอะไร เพราะว่า ใน Public Game หรือเกมธรรมดาที่เราเล่นกันทั่วไปอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะฟาร์มได้เร็วเท่ากับเกมที่เป็นทัวร์นาเมนต์ เนื่องจากเกมที่เป็นการแข่งขันเนี่ยเขามีการซ้อมทีมเขามีทีมเวิร์กเขามีการจัดสรรทรัพยากรไว้แล้วว่า จะให้ใครฟาร์มอ่ะ คือสังเกตว่าป่า creep ป่าทั้งหมด Miracle ได้เก็บคนเดียวแทบจะทุกครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่เกมการแข่งขันจะฟาร์มเร็วกว่านะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขารู้ว่าแบบเขาต้องการจะให้ฮีโร่ตัวไหนฟาร์มอ่ะ แล้วก็พอเข้าช่วงกลางเกมนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำอันนึงเลยก็คือให้วางกับดักเข้าไปในอยู่ในโรชานแบบนี้นะ คือเป็นความสามารถพิเศษที่ ค่อนข้างโกงเลยก็ว่าได้นะ และผมว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะโดนปรับออกว่าห้ามวางกับดักในนี้นะ
Dire's bottom tower is under attack.
เพราะในโรชานเนี่ยเป็นเขตพิเศษที่แบบเขาห้ามมี vision จากข้างนอกเข้ามา คือคุณปักวอร์ดในนี้ก็ไม่ได้นะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างอะ TA วางกับดักได้ ซึ่งค่อนข้างโกงเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นจังหวะพลิกเกมเลยก็ว่าได้นะครับของ Liquid เริ่มจากการที่ Miracle โดน gank 4 รุม 1 ตายไป ดูกันต่อนะครับว่าพลิกเกมยังไงนะ พอ Miracle ตายนะครับ ทาง Newbee ก็ไม่รอช้าเอา Roshan ทันทีเลย แต่ว่าด้วยความที่มันมี trap อยู่ใน Roshan อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหมครับ คือ มันดีมากอะมันดีมากตรงที่มันรู้ตลอดเลยว่าเลือด Roshan อยู่เท่าไหร่แล้ว ซึ่งถ้าไม่มี TA เนี่ย คือคุณไม่มีทางรู้นะ ถ้าไม่เข้าไปยืนข้างใน แล้วดูการตัดสินใจของ Liquid นะครับ Miracle ซื้อเกิดมาทั้งที่เวลาเกิดยังเหลืออยู่แค่10กว่าวิเท่านั้นเอง แล้วก็เตรียม Reflection พร้อมนะครับ กดมาก่อนเลยนะ แล้วก็ blink เข้าไปตี Ember ทีเดียวตาย กด skill 2ตีนะ <laughs> แล้วก็ Juggernaut 2ทีตายเหมือนกัน Warlock 1ทีตาย ดูความแรงนะ เนี่ยครับ จุดอ่อนของ Juggernaut ที่ผมพูดไปนะ Blade Flurry ก็ตายเหมือนกัน โดน TA ไล่อัด อันนี้ครับจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นเวลาคุณได้ Deso เร็วๆ แล้วก็สู้ช่วงกลางเกมนะ ก็คือคุณจัดฮีโร่สองสามที่ตายหมดเลยอะ่ะ แล้วเนี่ยเป็น pick ที่ดีมากของทาง Liquid เพราะว่าทั้ง Ember ทั้ง Juggernaut เนี่ยคือแพ้ทางฮีโร่ที่แบบอัดเจาะเกราะแรงๆ อย่างเช่น TA ทั้ง 2 ตัวเลย ยังคงฟาร์มต่ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับสำหรับ TA สู้ชนะเสร็จก็เข้าป่าต่อทันทีนะ creep ป่าพร้อมอยู่แล้วนะ ก็สังเกตไหมครับว่ามีระหว่างฟาร์มเนี่ยมีการวาง trap ในจุดที่ ฝั่งตรงข้ามสามารถมาซุ่มได้นะ เห็นไหมวางอยู่ในต้นไม้นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ TA ติด Double Damage นะ blink มา <laughs> อ่าน Sand King ครั้งเดียวครึ่งหลอดไปเลยนะ ดูนะจังหวะไล่ Ember จังหวะนี้นะ ดู damage จาก TA นะฮะ Reflection เนี่ยกดไว้ตลอดอยู่แล้วนะ เรียบร้อยนะ3ทีนะ บวก Doom กับ Tusk ช่วยอัดคนละนิดคนละหน่อย อย่าลืมนะครับย้ำเรื่องเทคนิคการกด skill นะ Reflection เนี่ยกดอย่าให้ขาดเลยนะ แล้วคอยสังเกต skill ที่มัน burn ได้เร็วๆด้วยอย่าไปโดนนะฮะ แล้วก็ Melt เนี่ยเอาไว้บวกโบนัส damage แล้วก็เจาะเกราะ คือเป็น skill ที่ cooldown สั้นอยู่แล้วสามารถกดได้บ่อยๆ ก็ส่วนใหญ่ blink เข้าไปก็จัดเลยนะ จัด Melt ใส่ฮีโร่ที่เป็นเป้าหมายเลย มาแล้วนะครับสำหรับไอเทมแก้ทาง skill เวทที่ผมพูดไปเมื่อช่วงต้นเกม ไอเทมหลักอีกอย่างหนึ่งของ TA นอกจาก Deso กับ blink นั่นก็คือ BKB นะ BKB เนี่ยดีกับ TA เป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเวลาเอามา combo กับ skill Reflection แล้วเนี่ยทำให้จุดอ่อนของ TA หายไปเลย ที่ผมบอกครับว่าเกมเนี้ยหลักๆแล้ว skill ที่สามารถเผาโล่ของ TA ได้เนี่ยจะมี Ember ใช่ไหม Flame Guard แล้วก็ Juggernaut คือ Blade Flurry แล้วก็มี Warlock อีกตัวหนึ่งอะก็คือ skill Shadow Ward แต่จริงๆ Shadow Ward เนี่ยเผาไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แค่วิละครั้งนะ ทั้ง3 skill ที่พูดมาเนี่ย ถ้า TA กด BKB อะเท่ากับว่าไม่โดนสัก skill หนึ่งที่พูดมา แปลว่าช่วงนั้นอะโล่จาก Reflection เนี่ยจะทำงานเต็มที่เลยนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะ นี่แหละครับคือพลังของ BKB นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ดูกันตอนที่ fight นะ สังเกตว่าช่วงหลังๆพอไอเทมเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน power trade ตลอดเวลาแล้วนะครับ เปลี่ยนสีรองเท้าอ่ะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันเอาไว้ใช้ช่วงต้นเกมเพื่อที่จะประหยัด mana เท่านั้นเอง แต่ถ้าส่วนใหญ่ mana เยอะแล้วอ่ะก็ ไม่ต้องทำตลอดเวลาก็ได้นะ แต่อย่างล่าสุดเมื่อกี้เขายังทำอยู่เลย เขาเปลี่ยนเร็วมากเลยนะ แบบปั๊บเลย สีมันสลับเร็วมาก โอ้โห Sand King blink เข้าไปตรงกับดักพอดีเลยนะ เมื่อกี้ถ้าเกิด support มาเร็วกว่านี้นี่หยุด warp ทันแน่นอนอะ เนี่ยครับ วาง trap ไว้นะ วาง trap ไว้ในที่ที่ศัตรูสามารถมาซุ่มฆ่าเราได้ แล้วก็อัด creep เล็งให้มันเป็นเส้นตรงนะ อัด2ทีตาย เนี่ยสังเกตการวางกับดักนะครับ มาครับจังหวะนี้ครับ กด Reflection เตรียมไว้แล้วอย่างที่บอกนะเนี่ย เห็น cooldown ไหมเหลือ 5 วินะ skill Reflection เนี่ยพยายามกดไว้เลยตอนที่คาดว่าจะมีการสู้กันนะ คืออย่ากดปุ๊บสู้เลยนะ มันทำให้ cooldown มันนานไปกว่าที่จะใช้ครั้งที่ 2 ดูไฟนะครับ เห็นไหมครับ TA กด BKB ไม่โดนอะไรเลยนะ เลือดไม่ลดเลยนะ ไล่อัด Juggernaut โดน Doom ตายไปแล้วก็ ขันก็มาอัด Ember ต่อ
Find your grave.
อยากให้ดู score creep ของ Miracle นะว่าตอนนี้มากกว่า Juggernaut อยู่100นะ อัดฮีโร่เนี่ยไม่กี่ทีตายทุกตัวเลยนะตอนนี้นะ net worth 19,000นะมากกว่า Ember อยู่ 5,000 เลยทีเดียว ถึง kill จะตามอยู่นะครับ แต่ตอนนี้โมเมนตัมของเกมเป็นของทาง Liquid หมดแล้วนะครับ ดูจาก กราฟนะครับ จริงเนี่ยมันก็เกิดจาก Miracle ที่เขาไม่ได้หยุดฟาร์มนะช่วงต้นเกมแล้วเขาก็ ไม่ได้สนใจด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมจะโดน kill เยอะแค่ไหน ให้ดูการวางกับดักของ Miracle นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ Miracle มาฟาร์มอยู่ที่เลนบนเนี่ยครับวางกับดักตามทางที่ศัตรูจะสามารถมา gank ได้ทุกที่เลยนะ แล้วกับดักเผอิญไปเห็น Warlord เลยมาปักวอร์ดนะครับ ก็เลย blink มาตี 2-3 ทีตายไปเลยนะ
Had you but eyes to see it.
เนี่ยครับกับดักของ TA level 3เนี่ยคุณสามารถวางได้ 11 อัน ก็อย่าลืมใช้ให้คุ้มๆนะฮะอันนี้ คือไม่ต้องวางกลางเลนแบบวางตรงนี้หรือวางตรงนี้นะ ปกติแล้วมันก็จะระเบิดไปเลยแบบเนี้ย แต่ว่าเนี่ยจุดอย่างเงี้ยสำคัญนะ ไอเทมชิ้นใหญ่ชิ้นที่ 4 ของ Miracle เป็น Bloodthorn นะครับ ก็อันนี้เป็นไอเทมตามสถานการณ์นะครับ ไม่ได้ fix ว่าต้องเป็น Bloodthorn นะ สำหรับเกมนี้ก็ดีมากๆเลย เพราะว่าทั้ง Ember ทั้ง Juggernaut เนี่ยจะแพ้ทางการโดนใบ้ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ออก Bloodthorn นะครับ ไอเทมที่เป็นไปได้ชิ้นอื่นๆ อย่างเช่น crit ใหญ่นะครับ Daedalus หรือเป็น Monkey King Bar ก็ได้เช่นกัน แล้วก็ Butterfly ก็ได้เช่นกัน คือหลังจากคุณได้ BKB แล้วเนี่ย หรือหลังจากได้ไอเทมป้องกันตัวสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ไอเทมชิ้นที่ 4 เนี่ย ออกเป็นของ damage ไปเลยนะ เพราะว่า TA เนี่ยช่วงท้ายเกมมากๆเนี่ย damage มันจะ drop ลงนะ เพราะฉะนั้นก็เอาไอเทมที่บวก damage เยอะๆเนี่ยเข้ามาชดเชย เพราะว่ามีในเรื่องของ Reflection ช่วยในการป้องกันตัวอยู่แล้ว ตอนนี้เลเวล25 นะครับ Reflection บวก 3 ชาร์จ เท่ากับว่าบล็อก damage ได้ 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้น 9 ครั้งเช่นกัน คือเป็น talent ที่ดีมากนะ ให้ดูการอัพ talent นะครับ ก็อัพตรงไปตรงมาตามนี้เลยนะ ก็เน้น Attack Speed Damage All Stat จังหวะนี้นะครับ มาดูช่วง fight ท้ายเกมที่มันมาก แล้วก็เห็นเทคนิคอีก fight หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยว fight นี้ผมจะ slow ให้ดูนะว่า Miracle มีลำดับในการเข้ายังไงนะ Miracle นะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาสังเกตว่า Reflection นะเตรียมไว้นานแล้วนะ เหลือ cooldown แค่ 10 วินะ blink เข้ามากด melt ทันทีเลยนะ แล้วอัดเป้าหมายที่บางและฆ่าง่ายที่สุดอยู่ใกล้มือที่สุด คือ Sand King นะครับเมื่อกี้นะ แล้วก็สังเกตว่าตอนนี้ Reflection เนี่ย cooldown เกือบเสร็จแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเขากดเตรียมไว้ก่อนนะ เนี่ยครับ แล้วพอมี BKB เนี่ยทำให้เลือดไม่ลดจากพวกเวททั้งหลายนะ เนี่ยโดน Juggernaut หมุนเข้ามาใกล้ๆแบบเนี้ยก็ไม่ลดนะ โดน Ember เดินเข้ามาก็ไม่ลดเหมือนกัน
I saw that ending from miles.
บวกกับการ support ที่ดีของ Dazzle ด้วยนะ triple kill ไปเลย
The mystery is how you lasted so long.
เกือบ Rampage แล้วนะ เมื่อกี้โดนทักแย่งล้านตัว Warlock ไปนะ
Thanks.
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่อัด 2-3 ทีตายทุกตัวเนี่ย เหตุผลหลักก็คือไอเทมเขานำเกมถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้แล้วดูจนจบแล้วจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ผมอยากฝากมาแค่อย่างเดียวคือ ฟาร์มเยอะๆนะครับ TA ฟาร์มเร็วมาก แล้วก็ออกไอเทมตามนี้เลยนะครับ Deso Blink BKB เนี่ยยืนพื้น 3 อย่างได้เลย BKB ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีเวทเยอะก็ข้ามไปก็ได้นะ ไปออกพวก Hurricane Pike อย่างนี้ได้เช่นกัน มาดู fight สุดท้ายของเกมนะครับ Miracle แค่ blink เข้ามาเปิด BKB นะ ยืนยิงอย่างเดียวเลยนะ ยืนยิงกับ Legion Commander ไปกด Duel TA ไม่รู้กดผิดหรือเปล่านะ แล้วก็ GG ไปเลยนะครับสำหรับ Newbee นะ เพราะสู้ไม่ได้แล้วจริงๆ จากสกอร์ 0-3 นะครับ จบที่ 18-3 อะ Miracle ก็หวังว่าจะได้เทคนิคดีๆไปนะครับสำหรับฮีโร่ Templar Assassin นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เพจ Facebook แล้วก็ Subscribe Channel YouTube ของ Lakoi DotA2 ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ